ลูกค้าส่วนมากจะเป็นคนที่ มีที่ดินเยอะราคาประเมินค่าที่ดินต่อตารางวาเนี่ยแพง รัฐบาลเขาเก็บภาษีที่ดินรกร้างแพงมันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าให้คนที่แบบมีที่ดินเยอะเนี่ยมาทำเกษตร ก็เลยสร้างรายได้ให้ทีมงาน Banana Garden
พี่ยุทธเจ้าของธุรกิจดัดแปลงที่ดินเพื่อการเกษตร 4 ปีก่อนเขาเริ่มทำสวนเกษตรเลี่ยงภาษี จากคำชักชวนของรุ่นพี่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ โดยราคาการทำสวนเกษตรแบบนี้จะเริ่มต้นที่ไร่ละ 25,000 บาท ตามแต่สภาพพื้นที่และชนิดของพันไม้
ตอนนั้นที่ลูกพี่พูดถึงไอเดียว่ารับจ้างทำสวน ปลูกกล้วยให้กับคนในกรุงเทพนะผมนี่แอนตี้มากเลยผมบอกเลยยังไงก็ทำไม่ได้ ใครจะมาจ้างไปปลูก ทำสวนปลูกกล้วยในกรุงเทพ ผมคิดเลยว่าไม่มีใครเอาที่ดินแพงๆมาทำเกษตรแน่นอนด้วยความที่คนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นผู้รู้ทางเรื่องอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วเขาบอกว่าคนที่มีที่ดินในกรุงเทพเยอะๆเนี่ยต้องทำอยู่แล้ว
จากคำว่าเป็นไปไม่ได้ สู่ธุรกิจที่สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 500,000 บาทครับ โดยกลุ่มลูกค้าของพิยุทธเกือบทั้งหมดจะอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
โอ้ลาดพร้าวสุขุมวิทบางพลีลาดกระบังภาษีเจริญกระทุ่มแบนพุทธมณฑลตลิ่งชันเกือบทุกที่เลยผมไปทำในกรุงเทพนี่ผมทำมาหมด แต่ในกรุงเทพเนี่ยแต่ละแปลงเนี่ยเต็มที่หนึ่งก็ประมาณไม่เกิน2ไร่2ไร่3ไร่เนี่ยเต็มที่แหละเพราะว่าในกรุงเทพส่วนมากคนจะมีที่ดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้า200วานี่เพียบเลย200วา100วานี่เพียบเลยแบบเนี้ยผมชอบจบงานง่าย
นะคะจะเป็นในส่วนของตึกแถว
ก่อนการประกาศใช้พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งแต่ละหลังก็มีการใช้ประโยชน์กว่าไปก็
พ.ศ. 2562 ประเทศไทยจัดเก็บภาษีอยู่ 2 ประเภท คือ 1. ภาษีโรงเรือนและที่ดิน พ.ศ. 2543 และ 2. ภาษีบำรุงท้องที่ พ.ศ. 2543 ซึ่งเป็นโครงสร้างภาษีแบบเก่า ล้าสมัย ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำ และปัญหาการกระจุกตัวของการถือครองที่ดิน
ในบ้านเราเนี่ยจริงๆมันก็มีการถือครองที่ดินเพื่อการเก็งกำไรเนี่ยค่อนข้างสูง 1% หรือว่า 1% สูงสุดของคนที่ถือครองที่ดินสูงสุดเนี่ยนะคะถือครองที่ดินที่เป็นโฉนดไปแล้วเนี่ย1 ใน 4ของที่ดินที่เป็นโฉนดทั้งหมดของประเทศคนไม่มีภาระในการถือครองอะค่ะเขาก็มีเงินเขาก็ซื้อที่ดินเอาไว้นะคะอันนี้มันเป็น ปัญหาที่แบบ หมักหมมมานะคะตั้งแต่ในอดีต
เพื่อลดการถือครองที่ดินแบบเก็งกำไร และกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจึงถูกประกาศใช้ โดยมีสูตรคำนวณภาษีดังนี้ มูลค่าที่ดินตามกรมธนารักษ์ คูณด้วยอัตราภาษี การใช้ประโยชน์ที่ดิน ซึ่งแบ่งได้ 4 ประเภท
จริงๆแล้ว4แบบนี้แบบแรกคือเกษตรกรรมเกษตรกรรมอัตราภาษีคือร้อยละ 0.01 บุคคลธรรมดา50ล้านบาทยกเว้น ประเภทที่2คืออยู่อาศัยอยู่อาศัยก็จะแบ่งเป็น2ประเภทคือบ้านหลังหลักกับบ้านหลังรอง บ้านหลังหลักหมายความว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านคุณได้รับยกเว้น50ล้านบาทแรกถ้านอกจากนั้นคือบ้านหลังรองบ้านหลังรองเสียในเรท 0.02 ประเภทที่3คือพาณิชยกรรมเสียร้อยละ 0.3 ประเภทที่4คือที่ดินว่างเปล่าก็เสียร้อยละ 0.3 จริงๆวัตถุประสงค์ของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ทำให้อัตราภาษีของภาษีที่ดินว่างเปล่าสูงคือมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของมันคือต้องการให้ประชาชนพัฒนาที่ดิน
อัตราภาษีใหม่จะถูกคิดแบบขั้นบันได โดยเฉพาะที่รกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์ จะมีอัตราที่แพงกว่าประเภทอื่น ซึ่งตรงกันข้ามกับที่ดินเพื่อการเกษตร ซึ่งมีอัตราที่ต่ำ แต่กลับมีข้อยกเว้นมาก
แต่เนี้ยก็คือช่องโหว่ในเรื่องของการยกเว้นภาษีที่สูงเนี่ยนะคะมันก็ทำให้ คนที่จริงๆเขามีความสามารถในการจ่ายเนี่ยนะคะเขาก็แทบจะไม่ต้องจ่ายเลยคุณมีที่ดิน50ล้านอ่ะแล้วคุณก็ไปทำเกษตรปุ๊บ ไม่ต้องเสียภาษีมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ จริงๆการยกเว้นตรงนี้มันสูงเกินไปด้วยซ้ำไป
แม้บ่อยครั้งการลงพื้นที่สำรวจจะพบว่าต้นกล้วย มะนาว มะพร้าว ในสวนเกษตรเกิดใหม่ อาจไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำเกษตรเป็นอาชีพ แต่การทำเกษตรจำแลงนี้ก็ไม่ได้ถูกห้ามหรือจำกัดสิทธิ์ไว้ในกฎหมาย
ก็จะเห็นว่าในหลายพื้นที่ที่อยู่ในกลางเมืองเนี้ยจะมีการปรับปรุงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างมาเป็นพื้นที่เกษตรกันเยอะเพื่อเป็นการให้เข้าหลักเกณฑ์เพื่อจะได้เปลี่ยนแปลงฐานการชำระภาษีของเขาจากประเภทรกร้างว่างเปล่ามาเสียเหล็กของพื้นที่เกษตรซึ่งจะมีอัตราที่ต่ำกว่าแล้วก็ในช่วง3ปีแรกนั้นการประกอบพื้นที่เกษตรกรรมอะค่ะจะมีการยกเว้นให้3ปีแรกอะค่ะ
เราเห็นกล้วยอ่ะ ครบ200ต้น แต่ต้นหญ้า สูงมาครึ่งเขาเลยอ่ะ พี่ก็ยังตีเป็นเกษตรนะ ยกเว้นอย่างเดียวคือกล้วยปลูก200ต้น ไม่สนใจใยดีเลยตายบ้างล้มบ้างหักบ้าง แล้วมันเหลือไม่ถึง200ต้น ถามว่าพี่ดีกลายเป็นเกษตรไหมพี่ก็ยังเป็นเกษตรเพียงแต่หักลดพื้นที่ลง
คือถ้าพูดถึงตามกฎหมายเนี่ยตามกฎหมายในปัจจุบันเนี่ย คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นนะคะเพราะว่ากฎหมายไม่ได้เขียนข้อกำหนดอะไรที่เกินเลยไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือว่าเขาก็ใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นแล้วแหละนะคะแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตามศักยภาพของที่ดิน นะคะเพราะว่าที่ดินที่เป็นเขตเมืองขนาดนั้นเนี่ยนะคะอาจจะเหมาะในการทำอย่างอื่นมากกว่า
เพราะกฎหมายมีระยะให้ตีความ มีช่องว่างให้เลี่ยงภาษี จึงไม่แปลกที่พิยุทธจะมีโอกาสปลูกกล้วย ทำสวนเกษตรในที่ดินมูลค่า 48 ล้านบาท ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้า
ที่เขาพูดให้ผมฟังน่าจะประมาณแสนกว่านะ ต่อปี แต่ผมทำให้เขาแค่ ไม่ถึง 50,000 เอง ก็จาก100,000ก็เหลือลงมาแค่ หลักพัน
เดิมทีภาษีโรงเรียนที่ดินภาษีบำรุงที่เราจัดเก็บได้กรุงเทพมหานครจัดเก็บได้ประมาณ 14,000 ล้านของปีสุดท้ายที่จัดเก็บคือปี 62 ปี 65 เราจะยังจัดเก็บได้เพียงแค่ 13,000 ล้านแต่ที่ต่ำกว่านี้ assume คือตั้งข้อสมมติฐานได้ว่าเนื่องจากว่าเรายังสำรวจได้ไม่เต็ม 100% ถ้าเราสำรวจได้เต็ม 100% แล้วประกอบกับ อัตราของราคากรมธนารักษ์ที่ปรับเพิ่มขึ้นพี่ใส่ว่าราคา 15,000 ล้าน 16,000 ล้านยังรู้สึกน้อยเกินไปด้วยซ้ำไป
แม้บอกได้ไม่ชัดเจนว่าตัวเลขการจัดเก็บภาษีที่รกร้างของกทม.หายไปเท่าไหร่จากเกษตรจำแลง แต่ชัดเจนว่าการประกาศใช้พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับนี้
แต่ถ้าเกิด 0.15 เขาก็ภาษีไม่ยังไง 0.15 เขาก็
กำลังสร้างปัญหาให้กับกทม.
สบายๆอยู่
รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ
แต่ถ้าเกิด 0.15 แล้วไปกระทบพวกที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เกิน50 ล้านมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามึงไม่ได้รวยจริงอ่ะเก็บไม่ได้หรอก เพราะว่าที่ดินคือราคาประเมินทุนทรัพย์จากกรมธนารักษ์นะไม่ใช่ราคาซื้อขายจากราคากลางท้องตลาดนะถูกมากถ้าเกิดดูแล้วบริบทโอ้มันไม่น่าไปได้อะควรจะปรับตรงนี้ลงมาไหม มันควรจะมีอัตราเพดานขั้นต่ำในการจัดเก็บไหม200 บาทดีไหม500 บาทดีไหมทุกคนก็ใช้สาธารณูปโภคอะของอบต.อบจ.รวมถึงกทม.เมืองพัทยาแล้วทำไมพวกคุณใช้ฟรีอะ
ตามหลักการการจัดเก็บภาษีเนี่ยไม่ควรที่จะมีการยกเว้นลดหย่อนเยอะนะแต่ว่าอัตราภาษีต้องไม่สูงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถจ่ายได้นะซึ่งตรงเนี้ยมันมีทั้ง ยกเว้นลดหย่อนแล้วก็อัตราก็ต่ำมากๆด้วยก็เลยทำให้กลุ่มที่จริงๆเขามีความสามารถในการจ่ายได้เนี่ยนะคะเราก็เห็นช่องเขาก็ไป
อย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยนะผมว่าอีกสัก 4-5 ปีเนี่ยคนอาจจะปลูกทำสวนกันจน เต็มกรุงเทพปทุมนนท์แล้วก็ได้หรือไม่ก็ต่อไปรัฐบาลอาจจะแก้กฎหมายมาเรื่องภาษีให้มันแบบลดลงกว่านี้ก็ได้เพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้คนมีที่ดินเยอะลำบาก